หม้อน้ำ
อ่า วันนี้นะครับจะพาน้อง บอสกับน้องเบนซ์นะ มา ดูสัตว์ต่างๆนะ ที่มาลีมาลัยใช่ไหมมาลัยฟาร์มนะไม่ใช่มาลีฟาร์มโอ้ยดูควายควายเล่นน้ำนะเออ ควายเล่นน้ำ อ่าก็ซื้อ อะไรอ่ะอาหารรวมๆนะ อาหารสัตว์ที่อยู่ในนี้ อ่า มาลัยฟาร์มนะครับเออ ไป อ่ะค่อยๆลงค่อยๆลง ไป บิ๊กบอสมาที่ไหนครับ บิ๊กบอสมาที่ไหน บอกก่อนเร็ว อุ้ย อันนี้บิ๊กเบนนะ อ่าน้องบิ๊กเบนนี่พี่บิ๊กบอสพี่บิ๊กบอสหันมาพี่บิ๊กบอสหันมาเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะ อูฐอ๋ออูฐนู่นตัวใหญ่นู่นอูฐอ่าถูกต้องนะ ภาษาอังกฤษว่าไงภาษาอังกฤษว่าไง ควาย อะไรนะ โอเคถูกต้องไปอ่าเดินไปก่อน ฮะ ภาษาอังกฤษว่าไง ม้าม้าภาษาอังกฤษว่าไง horse โอเคถูกต้อง อ่า แล้วมีตัวอะไรอีก โอ้นกยุง เออ ไหนครับ อ๋อม้านะม้านะน้องๆเนี่ยม้านอนนะครับเนี่ยม้าเดินอยู่อุ้ย ที่นี่ที่นี่มาลัยฟาร์มจะมีหลายที่หรือเปล่าน่าจะมีหลายที่นะแต่ที่มาเนี่ยคือมาที่เพชรบุรีนะ จะพาน้องบอสไปเที่ยวสวนสนต่อไปเล่นน้ำทะเล อะไรนะครับ อูฐ อูฐไม่ใช่อูฐอูฐ <laughs> อูฐอ่ะไปไปให้อาหารปลาก่อนปะอ่ะเดี๋ยว จะเดินเล่นข้างในนะครับ น้องน้องน้องบอสไม่ต้องจับก็ได้ลูกไม่ต้องจับเออเดินตรงกลางเดินตรงกลางเอออย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวตกน้ำนะหันมาหันมาหาปลาด้วยหันมาหาปลาด้วย หันมาจ๊ะเอ คอกอะไรครับคอกเป็ดนะนี่คือคอกเป็ดนะครับน้องๆอุ้ยมีน้ำพุด้วยนะมีเป็ดอืมเป็ดสองตัวเออ
ไข่ไข่เป็ด
ไข่เป็ดนะไข่เป็ดโอ้ ก็โอเคนะครับวันนี้อากาศดีนะไม่ไม่ไม่ร้อนนะเหมือนจะมีแดดแต่จริงๆไม่ร้อนนะ น่าจะฝนตกตอนเช้าไปละรอบนึง เอออ่ะโอเคไป อุ้ยอุ้ยมีปลาด้วย ปลาตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ย เห็นไหมเห็นปลาไหม ปลาเต็มเลย ไหนครับ ไหนตัวอะไร อ่ะ ไปมาเข้ามาเลย อ่าตรงนี้จะเป็นศูนย์อาหารนะครับศูนย์อาหารก็จะมีร้านกาแฟขนมเครื่องดื่ม อันนี้อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไร โอ้โหถูกได้ไงเอาใหม่ดิตัวอะไร
ปี ปีปาปากกา
อ่าถูกต้องนะโอ้ยเก่งจังเลยเนี่ยครับ ถูกต้อง อืม เนี่ยนอนอยู่ ครับ ครับผม ไหน ตัวอะไร ตัวอะไรอยู่ข้างในอ่ะนอนอยู่น่ะเห็นไหมตัวอะไรนอนอยู่ข้างในอ่ะเดินมาดูเดินมาดูนี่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 นอนอยู่เห็นปะ นี่ไงอยู่ตรง อยู่ตรงอ่าต้นไม้นะนี่ไงนอนอยู่ อ่ะตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรฮะ
โจ
อะไรนะ
ดิงโจ
อะไรครับ
ดิงโจ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าตอบถูกหรือเปล่า ไม่อ่าจิงโจ้ถูกต้องนะครับจิงโจ้แคะนี่ไง จิงโจ้แคะ แต่มันเป็นจิงโจ้แคะเนาะตัวเล็กใช่ไหม ปกติจิงโจ้มันจะตัวใหญ่ๆใช่ไหม
โอ้ลูกลูก
อืม ไปเดินไป อ่าเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป นี่ตัวอะไรอ่ะน้องบอสน้องบอสดูงูนะดูงู ไข่งูมีไข่งูด้วย ใช่ใช่งูป่ะ เนี่ยใช่ใช่งูไหม
ใช่
อ่าภาษาอังกฤษว่าไง งูงูภาษาอังกฤษ
จนเน็ก
อ่าถูกต้องป่ะ
อ้าวตาย
กระต่ายมาดูกระต่ายกระต่ายภาษาอังกฤษว่าไง
เล็บปิด
ถูกต้องอ่ะปะเดินไปดู โอ้ยกระต่ายเต็มเลยอ่ะน้องบอสน้องบอสเข้าไปให้อาหารกระต่ายนะเนี่ยป้าป้าป้ามีอาหารแล้วไม่ต้องซื้อแล้วนะ อ่ะไปเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไป อ่ะหยิบหยิบหยิบเอานะน้องบอสจะเอาอะไร เอาแครอทใช่ไหมกระต่ายกินอะไร
วาง
ฮะ
วาง
กระกระกระต่ายกินอะไรอ่ะเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไป
วางเฉย
เออเดินเข้าไปเปิดประตูด้วยเปิดประตูด้วยเออขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ๆค่ะ
อ่าขอบคุณครับ <laughs> เออนี่ไงกระต่ายอ่ะน้องบอสน้องบอสหยิบนะน้องบอสหยิบเออให้
วางเฉยๆ วางเฉยๆวาง
ให้ให้ตัวไหนที่ว่าเขายังไม่ได้กิน
นั่นน่ะ
นะตัวไหนกินแล้วไม่ต้องให้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะกินเยอะเกินไปต้องกระจายกระจายให้นะ
เฮ้ยมาลูก
ฮะ ไปสิ อยู่ไหน
นั่น
ฮะ โอ้ อยู่ข้างใน มี มี มีนอนอยู่ใน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ก็ว่า
อ่าเขาทำเป็นที่นั่งนะ แล้วก็ข้างในมันจะโบ๋ๆนะ จะเข้าไปแอบ อุ้ย อยู่ในรูก็มีนี่หว่า น้องบอสไป ไป ไปดู ไปดู ไปดูอยู่ในรู ไม่ ไม่กลัวลูก ไม่กลัว มันไม่กัดหรอก เออ เดิน เดินไปฝั่งนี้
ยกขึ้นสูง
เอาหมวกออกไหม เอาออกป่ะ อ่า เดินไป เดินไป
ออกมาหาแม่ไหม
เออ เดิน เดิน เดินไปก่อน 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 มา เดินมา เดินมา นี่ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ตัวเดียวเลย อุ้ย ตัวดำ มีสีดำด้วย นี่สีดำมาแล้ว สีดำมาแล้ว เดี๋ยวป้าจะดูว่ามีเปล่าอยู่ในรูเนี่ย เนี่ยเขาทำรูให้ ให้อยู่ นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เอาให้ เอาให้เร็ว เอา เอา เอาให้ เอาให้ เอาให้สิ เอาให้สิ โยน โยนให้สิ จะกลัวอะไรอ่ะลูก มันไม่น่ากลัวเลย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> น้องบอสกลัวกระต่ายนะ ไปไปเดินเดินออกไป ถ้ากลัวก็เดินออกไป เดินออกไปเลย ถ้ากลัวเดินออกไป อ่า อันนี้เป็น เป็น เป็น เอ่อ ฟาร์มกระต่ายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปดูอย่างอื่น อ่า เดินเข้ามา เดินออกมา
ไปกินน้ำที่แม่นู่นแม่อยู่นู่น
ครับ
เดินมาเร็วๆ
อ่า ไป เดิน เดินออกไปสิ เออ
ให้มามาแคะก่อน
นี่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  นี่อะไรตัวอะไร จระเข้ นี่ดูจระเข้ นี่ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า อีแค
คอกตาดอย
อีแค
ที่แค่เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
เออ
นั่น
เออ อันนี้ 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 อ่า ปลาคาร์ฟนะ ปลาคาร์ฟ น้องบอสจะให้อาหารปลาคาร์ฟไหม ให้ไหม ให้ป่ะ
ให้มาแคะ
อ๋อ ให้ม้าแคะป่ะ ไปให้ม้าแคะก่อนป่ะ เอ๊ะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย เออ นี่ไง บิ๊กเบนซ์อยู่นู่น บิ๊กเบนซ์นู่น บิ๊กเบนซ์กำลังเดินมา เดี๋ยวป้าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอัดคลิปวิดีโอให้น้องๆดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อน ขอบคุณครับ